อ๋อ
ไม่มี เป็นไงช่างหลง
ใส่
ใสอยู่
ไม่ครับ
อันนี้น้ำมันยังไม่ได้ผ่านกรองก็อาจจะใสอยู่นะช่างหลงแต่ต้องดู น้ำมันที่อยู่ในกรองก่อน
เหมือนกันนั่นน่ะ
ฮะ
เหมือนกัน
ไม่เหมือนอันนี้มันยังไม่เข้ากรองไง
ไม่ใช่เออเหมือนกันนั้นน่ะเหมือนกันนั้นน่ะคือว่ากองไปแล้วหมดแล้ว
อ๋อเหมือนคันนั้นอ๋อ โอ้อันนั้นเทออกมานี่ก็ ดำปีเลย อ่าเรามาดูนะครับผม รถ โตโยต้า วีโก้ นะครับผม ไอ้ช่างหลงถอดไปแล้ว อืม อ่ะ จำไว้
เออ
นั่นแหละหมุนไปทางพี่
อันนี้เปิด
อืมจำลายไว้ด้วยเด้อลาย จำลายไว้ด้วย
ต้องมาร์กไว้ไหม
อ่ะโอเคโอเค
ไม่ต้อง นะ
อ่ะตอกได้เลยเดี๋ยวผมบอก ตอกค่อยๆตอกป๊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 อก เนี่ยช่างหลง ตอนนี้มันติดใหม่เด้ต้องขยับขยับมาอีกอ่านั่นแหละ พอเราตอกมันกระแทกกับไม้ก็จะไม่หมุน ตอก
แค่นี้เอง
อืม อืมแค่นี้เองอืม
เอาแต่ก่อนทำไมถอดยากอ่ะ
มันแล้วแต่ อืม แล้วก็ ดึงขึ้น
เราจะจำยังไงดีอ่ะอืมใส่ตรงนี้
ฮะ นี่เขาดูตรงนี้นี่ลูกศรเห็นไหม
นี่ อ๋อ สอนตรงนี้ตรงนี้
อ่าลูกศรก็นี่ แค่นั้นเอง อ่ะค่อยๆดึง ดึง เออ ดึงดูดิ ช่างน้องดูดิ
โอ้
ดำอยู่
กองดำอยู่
อืม
โอเค
อ่ะช่างน้องก็
อันนี้ต้องล้าง
เอา
ล้าง
เอาน้ำมันใส่แล้วเขย่าเขย่าแล้วเทออกเนี่ยมาเขย่าเขย่าแล้วก็เททิ้งใส่ถาดนี่ช่างหลง นะเอาน้ำมันนั่นแหละ เอาวางทิ้งเลย เอออันอันนั้นอันนั้นมานี่วางนี่มันเปื้อนเปื้อนเปื้อนอ่ะวางนู่นตะแกรงตะแกรงอ่า แล้วก็เอาน้ำมันนู่นใส่แล้วก็เขย่าแล้วก็มาเทใส่ถาดนี้ไว้
เมื่อเราจะถือ ปกติจะถอดบ่อยที่มางงอยู่เนาะ เอ๊ะมันก็ถอดบ่อยอยู่นะ <laughs>
มันก็ถอดบ่อยเลยทำไมหาซีลไม่เจอ อ๋อ มันดำเหมือนกัน อ๋อ เป็นเหตุผลที่ดี อืม แล้วก็น้ำมันทามันหน่อย นั่นแหละ น้ำมันลูบๆหน่อย เวลาใส่จะได้ใส่ง่ายๆ ช่างเหรอ
ใช่มันปลิ้นหรือเปล่า
อืม ต้องดู ถ้าใส่ปิ้นก็ใส่ยากนะ เอา พร้อมแล้วก็ใส่ได้ ใส่เข้าไป ครับ นั่นแหละ ปิดฝา เอา ปิดฝา เล็งไงช่างลง เล็งดีแล้วก็ เอา กด เล็งดียัง เล็งดีแล้วกด อย่าไป กดตรงแข็งๆเด้อ กด เดี๋ยวนะ กดให้ เสมอเสมอกันนี่ ช่างลงกดว่าเสมอกัน ฝั่งนี้เข้า ฝั่งนี้ไม่เข้า มัน มันก็ลงยากเด้ ต้อง เสมอเสมอกัน เอา กด กด
ของลูก
กด กดตรงแข็งๆเด้อ เดี๋ยวระวังหักนี่ ฝั่ง ฝั่งนี้มันลงแล้ว แต่ฝั่งนู้นยังไม่ลง ลงยังฝั่งนู้น เนี่ย ฝั่งนี้ไม่ลง เอา กด อืม เอา กด อืม ถ้าเกิดว่ายางมัน
ลงแล้ว
อ่า ลงแล้ว ถ้าเกิดว่าโอลิงปิ้นนี่ไม่ มันจะไม่อยู่นะ เอา ปิด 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 ขัน ปิด อ่า ปิด อย่างน้อยขันผิดทางไงครับผม
<laughs> ไม่ต้องบอกเขาก็ได้ <laughs>
หยิบ หยิบไขควงก็หยิบผิดอันอีกครับผม เราต้องดูนะ ระยะมันชิด ไม่ใช่ว่าตอกแล้วมันแน่นนะช่างหลง อ่า ไม่งั้นหักนะ เรียบร้อย หรือว่า ไป ประกอบ ช่างหลงประกอบครับผม ชิป ชิป หืม หืม
อ๋อโอ้ยไปมุมนี้
อ๋อ
โอ้ตายแล้
<laughs>
ว วายโอ้มันไม่เข้านะ
ลองดูจะเสร็จไหมวันนี้ ยังหลงจำได้ดี อ่าเวลาดันสายดันดีๆดันไม่ตรงเดี๋ยว ท่อมันหักได้ช่างหลงเสียบปลั๊ก ปึ๊บ เสียบปลั๊กนั่นแหละ นั่นแหละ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 
ถูกมุมไหมเนี่ย
อ่านั่นแหละ ปึ๊บ ปึ๊บ ดัน ปึ๊บ อ่ะ ไม่เอามาทางนี้บ่ เอามาทางนี้บ่ง่ายกว่าบ่ทางแล้ว อืมอืมอืม อืม
โอเคมาเหลือแยก
อ่ะ เรียบร้อยแยกอ่ะทางลงแยก
แยกก็ไม่ติดเหมือนเดิมแต่
ทำไมจะไม่ติด
ไม่ติดมันก็ไม่ติดเลยนะแบบมันหมด
อืมไฟหลายอยู่ด้วยนี่
ฮะไฟสีฟ้าเนี่ย
เออไฟ
สีฟ้าอยู่ด้วยอ่ะ
ติดติด สตาร์ทไม่ไปเลย
มันดังแจ๊ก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  ไฟไม่พอว่า
เสียค่าแบตอยู่นะเนี่ย อาการไม่ค่อยดีแล้วแบบ ตั้งแต่
พี่ไหนพี่
เดือนสิบปีหกสาม
โอ
ห้กสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ด
หก สาม
โอ้สาม
สามปี
สามปีหลัง
เอาเดือนสิบเนาะ
สิบ
หกเจ็ดนี่ก็สามปี เดือนเดือนสิบ
สามเค ก็ใช้ได้
เดือนสิบ
อันนี้มันกี่แอมป์ร้อยแอมป์มาดูหน่อย
น่าจะเป็นร้อยแอมป์ครับผมแบตลูกใหญ่
อืมอันนี้ร้อยแอมป์
มา
โอเค
ยาบีบอีก
เออนะ
แบตมันไม่ไปจะติดได้ไงช่างลุง
ก็นั่นสิมันจะติดได้ไง
เอ่อทุกวันมันมันไม่มันไม่อืดแล้วครับพี่
มันเคยมีอาการเนี้ยปุ๊บ แต่อันนี้แปะเลยมาถึงจอดสนิทเลยเมื่อกี้สตาร์ทชึ่งอยู่เลย
เหรอ เมื่อก่อนมันเคยแบบวืดวืดวืดช้าๆไหม
ไม่อะ
ไม่ อยู่ดีๆก็
มืดไม่ได้เลย
มันมีอืดครั้งเดียว
หืม อืดครั้งเดียว
แล้วพอไววันก็ชึกติดเลย
ผมว่ามันจะเป็นกับไดสตาร์ทไหมเนาะ
ถ้าเป็นกับไดสตาร์ทมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างใช่ไหมล่ะ
อืม เดี๋ยวเรา เนี่ยไฟยัง ไฟยังแจ้งดีเลยเนี่ย
ไฟไม่พอ
ไฟแจ้งดีเลย ก็เหมือนไฟไม่พอแหละอ่ะโอเคเดี๋ยวเรา ไปหามาพ่วง อ่ะสั่งลง